เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Gaming Bike Rider นะฮะ เนื่องด้วย เมาส์อยู่ที่ทำงานของผมนะครับ มันได้ ทำการฌาปนกิจตัวเองแล้วเรียบร้อยนะฮะ ผมก็เลยสั่งเมาส์ตัวใหม่มานะครับ อันนี้ไม่ได้แอบเมียซื้อนะครับ แต่บอกเมียดีๆว่าจะซื้อเมาส์นะครับ เพียงแค่ว่าไม่ได้บอกว่าจะซื้อเมาส์อะไรนะครับ ผมก็สั่งมาจากจิ๊บนะครับ ส่งเร็วมาก ผมยอมรับเลยว่าเขาส่งของเร็วมาก ผมสั่งของ วันอาทิตย์ เอ้ย ไม่ใช่สิ วันเสาร์ช่วงเย็น วันอาทิตย์เขาจัดส่ง แล้วก็วันจันทร์ผมก็ได้ของนะฮะ ก็เพิ่งมีเวลามา unbox นะครับ งั้นก็ unbox มาดูไปพร้อมกันเลยฮะ เดี๋ยวจะได้ดูว่าผมสั่งเมาส์อะไรมานะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ใช้ ใบมีดต่อกันพานะครับ มา เพราะว่าคมดี โอเค เปิดพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะ นี่ฮะ สั่งจาก Shopee นะครับ Thank you จ้า ไม่ได้สปอนเซอร์ ไม่ได้อะไรนะฮะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ ไม่ได้มีอะไร ก็ใช้เพราะอยากใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจิ๊บแล้วก็ทั้งเมาส์ที่ผมสั่งมา นี่นะครับ เป็น Corsair Harpoon RGB Wireless นะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนอย่างนึงว่าผม ก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อย อยากใช้เมาส์ wireless สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารำคาญเรื่องถ่าน แต่ทีนี้ไปดูรุ่นนี้แล้วเหมือนมันมีถ่านชาร์จในตัวนะครับ ก็เลยสั่งมา แล้วก็ โอเค ราคา รับได้นะฮะ ก็จะเอามาใช้ เล่นเกมด้วย ถามว่าเกมอะไรนะครับ ก็เกมยูรินะครับ <laughs> เอามาเล่นซื้อเมาส์มาเล่นเกมยูริ โอเค ยังไม่จบ ขอแกะต่อนะฮะ สีเหลือง Corsair ออกทะเล เอ้ย เซอร์ไพรส์ผมอย่างหนึ่ง อันนี้กล่องเก็บไว้ ผมไปดูรีวิวก่อนจะซื้อ ต้องยอมรับนะครับว่าผมไปดูรีวิวก่อนจะซื้อ ไอเนี่ยถอดออกได้ ผมไปดูรีวิวก่อนจะซื้อมันเป็นสาย PVC นะครับ แต่พอมาตัวเนี้ยที่ผมได้มากลายเป็นสายถักแล้ว โอเค คือผมชอบสายถักมากกว่า เพราะว่ามันอารมณ์ดูเหมือนแบบ มันดูพรีเมียมกว่านะครับ ดูพรีเมียมกว่าสาย PVC โอเค เมาส์ขนาดพอดีมือเลยครับ เมาส์อันเก่าของผมเป็นตัว Signo รุ่น Centro นะครับ แต่นี้พอได้เปลี่ยนแล้วก็คือเอาที่มันแบบ ราคาพอรับได้ แล้วก็เมียไม่บ่นเลยนะครับ นี้ถอดออกได้ ตัวนี้เป็นตัวสายชาร์จนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเมาส์ โอเค พอดีมือมีปุ่มทั้งหมด 4 ปุ่ม เอ้ย ไม่ใช่ 4 ปุ่มนี่ ทุย มีปุ่ม 6 ปุ่มนะครับ เป็น scrolling คลิกซ้าย คลิกขวา แล้วก็ back forward forward back แล้วก็ปุ่มปรับ DPI นะฮะ โอเค ภายในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ ส่วนใครอยากรู้สเปคละเอียดก็รบกวนไปดูจากช่องอื่นนะครับ ด้านล่าง อ๋อ ไม่มีช่องใส่ถ่านนะครับ เพราะว่าผมติดมาตลอดว่าถ้าเกิดเป็นพวกเมาส์ไร้สายอย่างเงี้ย มันต้องใส่ถ่านอีก พอใส่ถ่านแล้วปุ๊บก็ถ่านหมดตอนเวลากำลังยิงอยู่ โอเค ปุ่มข้างล่างเป็นปุ่ม off นะครับ เป็นปุ่มเปิดปิดสวิตช์ ด้านบนจะมีเป็นตัว Connect 2.4G แล้วก็ Bluetooth นะฮะ 2.4G ก็น่าจะเชื่อมกับตัวนี้แหละ คิดว่านะครับ โอเค ก็ซื้อเมาส์อันนี้มาหลักๆก็คือการเอามาตัดต่อนะครับ แล้วก็เอามาเล่นยูรินะครับ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยเล่นเกมคอมเท่าไหร่นะครับ ส่วนทำไมถึงเลือก Corsair นะครับ ผมว่าผมไปดูรีวิวจากพี่สเตฟานครับ พี่สเตฟานสันติเขาบอกว่าเมาส์ Corsair ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ดีนะครับ ก็เลยซื้อตาม จะว่าซื้อตามดาราก็ได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็เอาเมาส์มาอวดเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้อาจจะรีวิว การใช้งานนะครับ ให้ดูแล้วกัน อันนี้สเปคอะไรวะ มัน ดูคร่าวๆมันปรับได้ 10,000 DPI นะครับ แต่ว่า ผมไม่ค่อยเล่นเกมในคอมสักเท่าไหร่ ผมก็เลยยังไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องสเปคพวกนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เห็นราคามันพอรับได้นะครับ ก็เลยจัดมาสักหน่อย เอามาลองดูแล้วกันว่าเมาส์ gaming เป็นยังไง เดี๋ยวจะ ลองเล่นยูริดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบ การ unbox ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็สวัสดีครับ